การทำงานในเวลาที่เท่ากันหนึ่งวันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับ พร้อมกับทดลองทดสอบการใช้งานไปในตัวนะครับ คือปั๊มออกซิเจนนะครับ รุ่นใช้งาน ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ โดย ปั๊มออกซิเจนตัวนี้นะครับ สามารถนำไปใช้กับตู้ปลาการเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยหรือว่าสัตว์น้ำต่างๆได้นะครับ การทำงานนะครับกลางวันนะครับ เราจะใช้ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด ยี่สิบ วัตต์แผงนี้นะครับ ชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่ซึ่งอยู่ในกล่อง กล่องนี้นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมไอออนนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ จะแพ็คอยู่ในกล่องนี้ มันก็จะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ไปด้วย แล้วก็ชาร์จไปด้วยในส่วนกลางวันนะครับ พอถึงกลางคืนนะครับ มันจะสลับการทำงานนะครับ คือปั๊มเนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะครับ ปั๊มลมออกซิเจนเนี่ย ตอนกลางวันจะใช้ปั๊มตัวแรก กลางคืนก็จะสลับมาใช้ปั๊มตัวที่สอง โดยสั่งงานโดย ชุดควบคุม นะครับ สามารถใช้งานเท่าที่ทดสอบทดลองนะครับ ตีห้าหกโมงเช้าเนี่ยถึงนะครับ ถ้าแบตเต็มนะครับ แบตเต็มในที่นี้ผมได้เผื่อนะครับ เผื่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงเนี้ย ขนาด ยี่สิบ วัตต์เนี่ยพอสมควรนะครับ ถ้ามีแดดทั้งวันเนี่ยเต็มแน่นอนครับ แต่ถ้าวันไหนที่ แดดเบาบางนะครับ เวลาการใช้งานช่วงกลางคืนนะครับ ก็อาจจะลดลง บ้างนะครับ แต่เมืองไทยนะครับ แดดเยอะอยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็โดยค่าเฉลี่ยเนี่ย ก็น่าจะเกิดความคุ้มค่านะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ชุดนี้นะครับ เราจะให้สายไฟนะครับ ความยาว หก เมตรนะครับ สามารถติดตั้ง ในที่สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาหรือว่าหลังคาได้อย่างสบายนะครับ มันจะทำงานสองหัวนะครับ แต่เราจะให้ไปสี่หัว เพราะว่าปั๊มมีสองชุดนะครับ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานภายในกล่องกันนะครับ ว่าคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูในส่วนกล่องควบคุมแบบคร่าวๆนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะมี charger นะครับ charger charger เนี่ยทำหน้าที่ในการชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้นะครับ ลงมาที่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เราจะใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ อายุการใช้งานมากกว่า หนึ่งพัน รอบตามสเปคนะครับ ถ้าหมดอายุการใช้งานนะครับ ซึ่งอยู่หลายปีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ ปั๊มลมนะครับ เราจะใช้สองปั๊มนะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ สลับการทำงาน ตัวแรกจะทำงานกลางวัน ตัวที่สองจะทำงานกลางคืนนะครับ โดยการสั่งงานจะมีชุดสั่งงานนะครับ สั่งงานโดยใช้แสงของโซลาร์เซลล์นะครับ คือถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยมันมีแสงก็จะให้ปั๊มตัวหนึ่งทำงาน ถ้ากลางคืนนะครับ แสงไม่มีนะครับ ก็จะสั่งงานให้ปั๊มตัวที่สองทำงานโดยตัวควบคุมตัวนี้ charger นะครับ ในกล่องนะครับจะมีฟิวส์แบบฟิวส์รถยนต์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดการช็อตขึ้นมานะครับ แต่ถ้าไม่มีสายหลุดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เป็นการ safety ไว้นะครับ มาดู ต่อไปมาดูการใช้งานนะครับ จะมีปุ่มอยู่สองปุ่มนะครับเครื่องหมายนะครับ หมายเลขหนึ่งเนี่ยเหมือนขีดเนี่ยจะเป็นการเปิดนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิดปุ่มแรกก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เปิดกล่องมานะครับ จะเป็นการเปิดป้อนไฟให้กับ charger ตัวนี้นะครับ โดยแบตเตอรี่ที่อยู่ในกล่องนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเอาสายที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับ สายที่ให้ความยาวไปหกเมตรนะครับ แจ็คตัวผู้นะครับ ให้จับตรงนี้ให้แน่นนะครับ และเสียบไปที่แจ็คตัวเมียนะครับอพอเสียบสายเข้ามานะครับ ก็จะแสดงการชาร์จไฟนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีการกระพริบของลูกศรนะครับ ไฟจะเตรียมอยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ หรือตรงเนี้ยเราไม่ต้องมาเปิดดูก็ได้ครับ ถ้าเราเปิดปุ่มพวกนี้เรียบร้อยแล้วก็ให้เครื่องมันทำงานของมันไปนะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มที่สองด้านล่างนะครับ จะเป็นปุ่มเปิดปั๊มลมออกซิเจนนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ ลมออกซิเจนจะมาตามสายนะครับ สายตรงนี้หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็แยกซ้ายขวาอีกหนึ่งเมตรนะครับ แยกออกไปนะครับ ก็ใช้สองหัวนะครับ จะมีวาล์วปรับนะครับ เพื่อให้สองหัวเนี่ยมันเกิดความออกใกล้เคียงกันนะครับ คือสมดุลกันนะครับ โดยวาล์วตัวสีเขียวตัวนี้นะครับ ซึ่งหัวสายที่ได้ไปจะมีอยู่สองชุดนะครับ ก็คือจะมีอยู่ทั้งหมดสี่หัวสลับกันทำงานอย่างละสองหัวนะครับ กลางวันสองหัว กลางคืนสองหัวนะครับ พอจะเห็นภาพการทำงานนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในเวลาที่เท่ากันหนึ่งวันนะครับ ถ้าเราใช้ปั๊มออกซิเจนนะครับ แบบที่ใช้โซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีแสงจากแสงอาทิตย์นะครับ จากดวงอาทิตย์ แต่ตัวนี้นะครับ กลางคืนก็ใช้ได้นะครับทำให้เพิ่มประสิทธิภาพประมาณ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็ดูที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ